สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel XphoneFix ครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone XR ด้วยตัวเอง ตัวนี้นะครับ iPhone XR เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เชิญครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับเปลี่ยนหน้าจอ iPhone XR ชิ้นแรกจะเป็นไขควง ตัวนี้เป็นไขควงห้าแฉกสำหรับไขน็อตบริเวณตูดเครื่องนะครับ แล้วก็ไขควงสี่แฉกปกติที่ใช้ซ่อมโทรศัพท์ แล้วก็จะเป็นไขควงตัวสามแฉกสำหรับ iPhone เจ็ด ขึ้นไป อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตัวแผ่นเหล็กบางตัวนี้นะครับ ผมใช้สำหรับแกะหน้าจอจะทำให้การแกะหน้าจอง่ายขึ้นมาก ตัวพลาสติกนะครับ ไม้พลาสติก แล้วก็ตัวแผ่นพลาสติก ผมใช้สำหรับแกะหน้าจอนะครับ ช่างแต่ละคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีแหนบ แหนบก็สำหรับคีบจับน็อตทั่วๆไปนะครับ <coughs> ทีนี้ขั้นตอน โอเค ลำดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องขันน็อตที่ตูดเครื่องก่อนนี่นะครับ ตัวขันน็อตนี้สำคัญ ถ้าแกะจากตรงไหนจะต้องใส่จุดเดิมคืนนะครับ ห้ามเปลี่ยนที่โดยเด็ดขาดอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้ ขั้นตอนต่อมานี่เลย ผมจะใช้แผ่นเหล็กตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็งัดจอขึ้นเห็นไหมฮะ มันจะง่ายมาก หลังจากนั้นก็เอาแผ่นพลาสติกใส่เข้าไป แล้วก็รูดแบบนี้ เครื่องที่เคยเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วก็จะแกะง่ายหน่อย ถ้าเครื่องที่ยังไม่เคยเปลี่ยนหน้าจอก็จะแกะยากหน่อยนะครับตัวข้างบนติดกาวอยู่นิดนึงก็ใช้แผ่นพลาสติกช่วยแงะนิดนึง ออกมาแล้วครับ <coughs> นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะแกะน็อตออก ตัวนี้มีสติกเกอร์รับประกันแปะอยู่ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ อันนี้ลูกค้าเคยเปลี่ยนจอไปจากร้านผม แล้วก็ทำแตกนะครับ กลับมาเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบ โอเค เราต้องแกะจุดไหนบ้าง ไขน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวด้านบนออกก่อนนะครับ อ่า ทีนี้เทคนิค <coughs> เราออกแบบไหนเราวางไว้ที่เดิมนะครับ ผมก็จะทำการวางไว้ในลักษณะเดิมนะครับ เราแกะตรงนี้ อ่า แกะออก เอาไว้หน้าตาเหมือนเหมือนกัน อย่าเปลี่ยนแปลงตอนเอาออกเอาออกยังไง ตอนวางเราวางแบบนั้นจะได้ไม่ลืม นี่ สี่ตัววางครบ หลังจากนั้นเราแกะ ออกได้เลย ขั้นตอนต่อไป ก็จะแกะตรงนี้นะครับ ซ็อกเก็ตสำหรับหน้าจอ ผมจะแกะเฉพาะตัวน็อตกับแผ่นครอบซิงค์ออกก่อน แต่ผมยังจะไม่แกะตัวแพรต่างๆนะครับ ผมจะยึดหลักแกะแบตเตอรี่ออกลำดับแรก แล้วเราค่อยแกะแพรต่างๆออกทีหลัง เพื่อความปลอดภัยป้องกันเครื่องช็อต อ่าต่อมา เน้นวางน็อตให้เป็นระเบียบนะครับ ไม่สับสน โอเค แกะออกนะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นแบตเตอรี่แล้วก็จะมีสายแบตเตอรี่มาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ใช้พลาสติกแกะออก นะใช้เหล็กอาจจะทำให้ช็อตได้ ใช้พลาสติกสะดวกสุด ต่อไปก็งัดแกะหน้าจอ โอเค อ่าลำดับสุดท้าย แกะตัวลำโพงสนทนา เรียบร้อยนะครับ แกะเครื่องง่ายมาก ระมัดระวังน็อตเป็นพิเศษไม่ได้เลยน็อต อ้าวลำดับต่อไปลำดับที่สองก็คือการทดสอบหน้าจอตัวใหม่ ที่เราซื้อมาว่าสามารถทำงานได้ เป็นอย่างดี ใส่ตัวหน้าจอก่อนใส่แบตเตอรี่นะครับ ท่องไว้เลยห้ามใส่แบตเตอรี่ก่อน อ่าพอใส่หน้าจอเสร็จปั๊บเราใส่แบตเตอรี่เข้าไป หน้าจอจะมีสองซ็อกเก็ตนะครับ อันนึงจะเป็นทัชสกรีน อันนึงจะเป็นภาพของหน้าจอ ใส่ทั้งสองอันแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ กดเปิด โดยการกดปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียงพร้อมกัน โอเค ตอนนี้เป็นขั้นตอนการทดสอบหน้าจอ ในกรณีที่เราซื้อจอมาทุกครั้งเราต้องทดสอบก่อนใส่เครื่อง เพราะว่าถ้าเราเจอว่าหน้าจอมีปัญหาเราจะได้ส่งไปเปลี่ยนก่อน ถ้าเราใส่เครื่องไปแล้วอาจจะทำให้ไม่สามารถส่งหน้าจอไปเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราเจอปัญหาหลังจากนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับร้านที่เราซื้อ โอเค ทดสอบหน้าจอ ตัวนี้ผมไม่มีรหัสเครื่อง ผมก็จะทดสอบได้เฉพาะข้างนอก เราก็จะทดสอบตัว Assistant Touch ตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดไปได้ครบหน้าจอไม่มีสะดุดไม่มีเด้ง ก็แปลว่าโอเค ใช้ได้นะครับ จอนี้ถือว่าปกติ โอเค อ่า เวลาถอดอย่าลืม ถอดแบตเตอรี่ก่อนเสมอ แล้วก็ตามด้วยถอดหน้าจอ อ่า ตัวนี้เสร็จแล้วเอาออกก่อน กลับมาที่หน้าจอของเรา เราจะต้องแกะตัวลำโพงสนทนาจากหน้าจอเก่าที่แตกเนี่ย ไปใส่ยังหน้าจอใหม่ ที่เราซื้อมา จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ที่สำคัญ ถอดจากตรงไหน วางให้เป็นรูปแบบเดิม อ่า ผมก็จะวางหนึ่งตัว สองตัว ให้อยู่ในลักษณะเดียวกับที่ตอนอยู่ในหน้าจอนะครับ โอเค จริงๆแล้วตัวนี้จะมีสี่น็อตสี่ตัวนะครับ มีตัวเล็กตรงนี้ด้วย แต่ว่าไม่มีมานะครับ น็อตหายไป ตัวนี้ก็ขออนุญาตไม่ได้ใส่เพิ่ม เพราะว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อ่า หลังจากนั้นนี่จะมีตัวคลิปล็อกตัวนี้มันเอาไว้ล็อกเซ็นเซอร์นะครับ ให้อยู่กับที่เราแกะออกมาก่อน หลังจากนั้นเราจะค่อยๆแกะตัว อ่า ชุดเซ็นเซอร์ออกมาโอเค แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะค่อนข้างแกะง่าย เพราะว่าเคยเปลี่ยนหน้าจอมาแล้ว ถ้าจอที่ยังไม่เคยเปลี่ยนจะค่อนข้างแกะยากนะครับ อ่ะ ทีนี้เอามาใส่ที่หน้าจอใหม่ ไม่ยากเลยนะฮะ ใส่เหมือนเดิมตอนที่แกะ อ่า ตัวนี้ค่อยๆ วางลงไป จุดสังเกตก็คือให้รูน็อตตรงกันนะครับ ขอโทษนะฮะ เราต้องแกะตัวลำโพงตัวนี้ออกมาก่อน อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัว ตัวนี้ ตัวแผ่นปิดเซ็นเซอร์ แผ่นล็อกเซ็นเซอร์ ใส่ไว้ โอเค หลังจากนั้นก็ ประกบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อต จำไว้นะครับ เอาน็อต ออกไปวางตรงไหนให้เอากลับที่เดิมนะครับ น็อตตัวนี้อยู่ด้านบน โอเค ผมก็เอาไว้ด้านบนเหมือนเดิม หลักการของ iPhone สำคัญ ถ้า Oppo Vivo จะไม่ค่อยมีครับ น็อตจะเท่ากันเกือบหมด มีแค่บางตัวที่น็อตอาจจะเล็กๆหน่อย อย่างเช่นพวก Nova สาม ไอ อ่า เอามาจากด้านล่างก็ใส่ด้านล่าง ตัวนี้เอามาจากด้านซ้าย เราก็ใส่คืนด้านซ้ายนะครับ ง่ายมากนะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่า ถ้าเป็นจอใหม่จะมีตัวแผ่นพลาสติก ปิดกันรอยมา เราก็แกะออกด้วย ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยมีผลอะไร แต่ผมจะแกะออกทุกครั้งเพราะว่าป้องกัน เอ่อ มันหนาผิดปกติ ทำให้จอใสแล้วไม่ลงล็อก ต่อไปก็แกะสติกเกอร์รับประกันตัวนี้ออก โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เราประกอบหน้าจอเข้าไปในเครื่องเลยครับ ขั้นแรกสุดใส่นี่ก่อนเลย ลำโพงสนทนา อ่ะ วางหน้าจอแบบนี้ นะครับ <coughs> อ่ะ ใส่ลำโพงสนทนาแบบนี้ อ่า ค่อยๆขันน็อตไปนะครับ ที่สำคัญต้องจำไว้ขันน็อตออกมาจากตรงไหนต้องใส่ที่เดิม นะของผมจะเป็นน็อตชุดสี่ตัวตรงนี้ โอเค มีตัวหนึ่งจะเป็นแบบ สี่แฉกนะครับ ส่วนตัวอื่นจะเป็นสามแฉก <coughs> นี่นะครับ ลำดับต่อมา ผมหมุนให้ดูดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆ ตัวนี้เป็นลำโพงสนทนา ตัวนี้เป็นหน้าจอ ตัวนี้แบตเตอรี่ อ้าว ง้างแบตเตอรี่ออกมาก่อน เพื่อความสบายใจนะฮะ ทีนี้ตัวนี้คือหน้าจอ ใส่ซ็อกเก็ตหน้าจอสองเส้น ก็คือทัชสกรีนกับตัว ภาพหน้าจอ เสร็จแล้ว ขอโทษที ก็ขันน็อต น็อตตัวนี้จะเป็น ชุดคู่นี้นะครับ เอามาจากตรงไหนใส่ตรงนั้นนะ โอเค เรียบร้อย ลำดับต่อมา แบตเตอรี่ เวลาเรากดใส่ซ็อกเก็ตมันจะมีเสียงดังแก๊กเบาๆ นั่นแปลว่าลงร่อง ถ้าเรากดแล้วมันไม่ดังเลยอย่าไปฝืนนะครับ อาจจะเสียหายได้ <coughs> นี่ ตัวนี้ตัวสุดท้าย อ่า เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใช้งาน แปะสติกเกอร์รับประกัน แบบนี้ โอเค <coughs> ทีนี้ขั้นตอนการใส่ ดูก่อนนะครับว่าเหล็กล็อกจอเนี่ยมันงอไหม อันนี้คือไม่งอนะครับ สภาพสวย ถ้างอเราก็ดัดขึ้นมา ไม่ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่เข้า ถ้างอจะใส่ไม่เข้า ใส่ด้านบนก่อนเสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่ไป โอเค ค่อยๆไล่ไปนะฮะ อันนี้ใส่ไม่เข้า น่าจะแน่น <coughs> ถ้ากรณีแบบนี้ ใส่แล้วไม่เข้า เนื่องจากจออาจจะทำมาไม่เป๊ะ หรือว่า บอดี้อาจจะงอเล็กน้อย ให้เราใส่ด้านบน กับด้านล่างก่อน แบบนี้นะครับ แล้วค่อยกดตรงกลางตามมา แบบนี้เลย ใส่ด้านบน กับด้านล่าง เหมือนจะมีอะไรติดสักอย่างอย่าไปฝืน เวลาซ่อมโทรศัพท์ต้องใจเย็น ถ้าไม่เข้าคือไม่เข้านะครับ กลับมาดูอีกรอบ อ่า ผมเจอตัวการแล้ว มีน็อตอยู่ตรงนี้ <coughs> เครื่องใช้มานานๆ น็อตจะหลุดได้ นะครับ เราเจอน็อตอยู่ตรงนี้ เราหาก่อนว่าน็อตมาจากไหน อืม เท่าที่ผมเจอจะมีน็อตจุดนี้หายไป นี่ ใช้แทนกันได้ อ่า ผมเจอน็อตที่หายไปอีกตัวหนึ่งครับ น็อตตัวนี้ ต้องดูก่อนว่ามาจากไหนหรือเปล่า อ่า ตรงนี้มีตัวหนึ่ง น็อตตัวนี้อาจจะมาจากจอตัวเก่านะครับ ไม่ได้มาจากจอตัวนี้หรอก แต่บังเอิญว่าจอตัวนี้มันมีน็อตมาไม่ครบ โอเค ไม่มีอะไรค้ำแล้ว อ๋อ ก็ยังมีนะครับ เราเจอน็อตอีกตัวนึง เอ๊ะ เจอหลายตัวมากรอบนี้นะฮะ มีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่น็อตตัวเล็กที่ผมบอกว่าหายไป ในที่สุดเราก็หามันเจอ น็อตตัวเล็กที่ล็อกหน้าจอด้านบนนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวที่เล็กมาก ขันเข้าไปที่หน้าจอ โอ้โห พอดีเลยครับ เรียบร้อย ใส่จอใหม่ อ่า ใส่ด้านบน เดี๋ยวเล็งให้ดีก่อนนะฮะ ใส่ด้านบน ใส่ด้านข้าง เราให้กดตรงกลางตามลงมา โอเค แบบนี้ เข้าหมดทุกมุมนะครับ <coughs> สำคัญคือถ้ากดจอไม่ลงหรือมีปัญหาตรงไหนนี่อย่าไปฝืน ให้เราค่อยๆวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไร โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว เอาใส่ อ่า เอาน็อตตูดเครื่องใส่นะครับ สองตัว เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ลำดับต่อไปเราก็ติดฟิล์ม แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที ถ้าใครชอบกดถูกใจกด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ